ตงตงเคลียร์ปมถูกผู้ใหญ่สั่งห้ามลงรูปหวานค่ะ พร้อมตอบชัดว่าความรักตอนนี้รักกันดีหรือเลิกกันตามข่าวลือค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคู่รักดาราคู่หนึ่งค่ะที่หวานกันมากๆเมื่อช่วงที่ผ่านมาช่วงก่อนที่หลายคนจับตามองว่าเอ๊ะคู่นี้เขาแอบคบกันหรือเปล่าจนกระทั่งเขาเปิดตัวกันค่ะเขาก็หวานกันมากๆมีรูปคู่คลิปวิดีโอคู่ใน YouTube นู่นนั่นนี่มาให้แฟนคลับเนี่ยได้ชื่นชมได้อิจฉากันอยู่ตลอดเวลาเลยไม่ใช่คู่ของใครที่ไหนค่ะนั่นก็คือคู่ของนักแสดงหนุ่มอย่างตงตงกฤษกรแล้วก็ยูทูบเบอร์สาวสวยอย่างเบสท์ รักษ์วนีย์คำสิงห์นั่นเองค่ะก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ค่ะเป็นหนึ่งคู่ที่เราเนี่ยจะได้เห็นภาพคู่หรือว่าจะเป็นวิดีโอหรือจะเป็นสตอรี่ต่างๆมากมายที่ผ่านมาค่ะไม่ว่าจะเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดเซอร์ไพรส์วันครบรอบหรือต่างๆหรือว่าที่ยิ่งใหญ่และตาตึงใจของทุกคนก็คือการจุดพลุนั่นเองค่ะจนทำให้หลายคนเนี่ยพูดมาจนถึงวันนี้ในเรื่องของการเซอร์ไพรส์ต่างๆนั่นเองค่ะแต่พอมาช่วงพักหลังๆค่ะกลับกลายเป็นว่าไม่ค่อยได้เห็นภาพคู่เลยแล้วก็ไม่ได้เห็นคลิปวิดีโอหรือว่าสตอรี่ต่างๆที่เป็นคลิปคู่เลยจนทำให้หลายคนเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะคู่นี้เนี่ยยังรักกันดีอยู่ไหมหรือว่าเลิกรากันไปแล้วตามข่าวลือนั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะฝ่ายหญิงอย่างน้องเบสเนี่ยเขาได้มีการโบยให้มาถามฝ่ายชายว่าทำไมถึงไม่ลงรูปคู่ด้วยกันเลยมีผู้ใหญ่สั่งห้ามหวานจริงหรือเปล่าจนล่าสุดค่ะหนุ่มตงตงได้ไปออกงานเปิดตัวภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ค่ะก็ได้มีการเจอพี่ๆนักข่าวและพี่นักข่าวเนี่ยก็เลยถามเลยว่าเนี่ยน้องเบสเขาโยนมาให้ถามแบบนี้ให้ตงตงเป็นคนตอบเรื่องภาพคู่แล้วก็เรื่องที่ว่ามีผู้ใหญ่สั่งห้ามหวานจริงไหมอ่ะงานนี้หนุ่มตงตงจะบอกว่าไงบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
คือผมก็จะบอกทุกๆครั้งแหละว่าคือตอนเนี้ยคืออย่างตอนตอนก่อนเนาะช่วงนั้นมันโควิดแรกๆเลยอะที่ตอนนั้นคือมันไม่มีใครมีงานเลยครับแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตอนนั้นเนาะแล้วมันก็เฮ้ยได้ไปถ่าย YouTube ได้ไปสถานนี้นะสถานที่นี้ด้วยกันมันก็จะมีมีโมเมนต์ต่างๆออกมาแต่ตอนเนี้ยมันด้วยเฮ้ยเราเราได้กลับสู่โลกที่เราเคยผ่านมาแล้วเนาะแล้วผมก็เลยต้องโอ้โฮทำงานหนักมากอะ ยิ่งตอนนี้คือหลังจากจบละครคุณชายมาก็ไหนจะงานนอกแล้วก็ตอนนี้คือเราก็มา plan ในเรื่องของละครใหม่ในปีหน้าด้วยอย่างเงี้ยครับคือเราอาจจะไม่ได้แบบไปไปแบบไปในสถานที่มันเฮ้ยถ่ายรูปกันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังใช้ชีวิตในการที่แบบเฮ้ยไปกินข้าวหรือแบบว่าไปเล่นนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นแค่นั้นเองครับ
ก็คือไม่ได้เจอใบสั่งใดๆว่าแบบว่าเอ้ยพักลงรูปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีใครบอก
โอ้ ยังยังไม่ขนาดนั้นครับยังไม่ขนาดนั้นครับก็จะคอยบอกน้องไว้เสมอแหละว่าสุดท้ายแล้วผมก็อยากให้ใช้ชีวิตแบบคือสุดท้ายมันก็ความรักมันก็คือของของเราสองคนน่ะเราจะคิดยังไงตัดสินใจยังไงสุดท้ายแล้วผมก็อยากจับมือกับน้องไปด้วยกันสองคนถามว่าข้างนอกข้างนอกเฮ้ยเขาเป็นกำลังใจให้เฮ้ยเราขอบคุณเขาเราขอบคุณครับเราดีใจมาก แต่ว่าอะไรที่เฮ้ยมันไม่ดีมันจะส่งผลต่อความรู้สึกเราเนาะมันก็พอมันส่งผลไม่ดีมันก็จะเข้ามาถึงในชีวิตประจำวันเราด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นผมก็อยากให้ฟังแต่สิ่งดีๆแล้วก็ในสิ่งอะไรที่มันจะใช้ชีวิตต่อๆไปอยากให้เป็นสิ่งที่เรารับฟังกันสองคนคือถามว่าให้ผมมาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยคือ คือสุดท้ายแล้วมันออกมาพูดผมก็ไม่รู้จะอะไรจะเกิดขึ้นนะขอแค่เพียงเราสองคนรับรู้กันว่าเฮ้ยอยู่ข้างๆกันอยู่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่าเท่านั้นเนี่ยก็เพียงพอแล้ว
นั้นย้ำสถานะตอนนี้ได้ไหมครับเผื่อแฟนๆตอนนี้จะได้หายสงสัยแล้วว่าเราไม่ได้มีอะไรมีปัญหากัน
ยืนยันยืนยันให้มั่นใจนิดนึง
โอ้ก็ยังรักกันเหมือนเดิมครับยังไงก็ยังเป็นน้องเบสเหมือนเดิมเราก็ยังใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนเดิม
ก็อย่างที่หนุ่มตงตงบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ความรักกับสาวเบสท์ รักษ์วนีย์ยังรักกันดีและยังเป็นแฟนกันเหมือนเดิมเพียงแค่ช่วงนี้ที่ไม่ได้เห็นภาพคู่เพราะว่าทั้งคู่ต่างทำงานงานมันเยอะมากๆจึงต้องขอเวลาทำงานก่อนนั่นเองค่ะอ่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่เยอะๆด้วยค่ะถ้ามีเรื่องราวของตงตงและเบสออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ